เป้เดี๋ยวพี่ขอไปเที่ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับ
พี่เอ็มรู้ไหมที่หนูไม่อยากให้พี่ไปเที่ยวอ่ะมึงไปทีไรมึงมีเรื่องผู้หญิงตลอดเลย
อืมผู้หญิงที่ไหนอ่ะอ่ะลองลองทำภาพจำลองเนี่ยอ่ะ
อ่ะโอเคสมมติหนูไม่ได้ไปกับพี่
อ่ะ
หนูเป็นผู้หญิงในผับ
อ่ะ
โอ้ยพี่เอ็มใครคะ
โอ้ยไปเลยพี่มีเมียแล้วไปเลยมายุ่งกับพี่เมียพี่เช็คโทรศัพท์ตลอดไปไป
อ๋อ เออ ทำอย่างนี้เลยเหรออ่ะถ้าสมมติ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 เป็นผู้หญิงแบบว่าเออเดินเดินมาแล้วเมาแบบเมามากเลยแบบโอ้ยพี่เอ็มขอกลับด้วยได้
เออเอางี้เลย เฮ้ยไปเลยไปเลยรถกูเต็มไปเดี๋ยวเมียกูตามไปซะเลยนะ
โอ้ยโอ้ย พี่เอ็มไปส่งหนูหน่อยได้ไหมคะ
ไป ไปไปเลยมึงนั่งแท็กซี่
หนูเมามากเลยพี่
มึงนั่งแท็กซี่เลยไม่เกี่ยวกับพี่เลยไปเลย
แบบนี้เลยเหรอ
เออพี่รักเมียมากเมียอยู่ที่บ้าน
อ๋อแล้วถ้าสมมติว่ามีสมมติมีคนแบบว่าเดินมาแบบว่าเต้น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 โอ้ยพี่เอ็มแบบเมาอย่างเงี้ยเต้น
เฮ้ยเหม็นว่าเหม็นเหล้าอ่ะไปเหอะไปไปเหอะเธอเธอเธอไปให้เพื่อนเธอรับนะเธออย่ามายุ่งกับเราเราเมียเมียเราให้เรามาเที่ยวคนเดียวแล้วเราก็ต้องกลับเพราะเรารักเมียเรามาก
อ๋อแล้วสมมติผู้หญิงเดินผ่านทำแก้วเดินผ่านหลายรอบอ่ะสมมติไปเที่ยวใช่ไหมผู้หญิงเดินผ่าน
อือหือไปเถอะนะเธอเธออย่ามายุ่งกับเราเลยเรามันตัว
เดินผ่านเดินผ่านเอ้า
อย่ามายุ่งกับเราเราตัวอันตรายเธอเชื่อเหอะอย่ามายุ่งกับเรา
อ๋อคือแบบนี้เลยใช่ปะ
อืมอย่างนี้แหละดีแล้วเมียเราดุ
อ๋ออ่ะโอเคไปได้
โอเคเดี๋ยวดูหน่อยดูกัน ไปตอนนี้ประมาณห้าทุ่มกลับตีสองนะ โอเคสองสามชั่วโมง
Okay.
ขอบคุณครับ โอเคไปแล้ว